สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีบทความสั้นๆ แต่แฝงไปด้วยข้อคิดดีๆ มาฝากกันนะคะ จะให้ข้อคิดอะไรบ้าง ลองมารับฟังกันดูนะคะ บทความนี้ได้รับการสนับสนุนจากร้านดาวฟ้า ร้านดาวฟ้าจำหน่ายสายคล้องแมสราคาส่ง ท่านใดสนใจดูวิธีการสั่งซื้อได้ใต้คลิปเลยนะคะ เธออิจฉาฉัน ฉันก็อิจฉาเธอ ไม่มีใครสมหวังไปทุกสิ่ง ไม่มีใครรู้สึกยุติธรรมไปกับทุกเรื่อง ไม่มีใครรุ่งเรืองไปทุกด้าน เธอและฉันต่างก็เคยรู้สึกอิจฉากันและกัน เธออิจฉาที่ฉันเป็นอิสระ แต่ฉันกลับอิจฉาเธอที่มีคนคอยกำกับดูแล เธออิจฉารถยนต์ของฉัน แต่ฉันกลับอิจฉาครอบครัวของเธอ เธออิจฉาหน้าที่การงานของฉัน แต่ฉันกลับอิจฉาที่เธอไม่ต้องทำงาน เธออิจฉาที่ฉันมีแฟนหน้าตาดี แต่ฉันกลับอิจฉาที่เธอมีแฟนนิสัยดี เธออิจฉาที่ฉันมีลูกฉลาด แต่ฉันกลับอิจฉาเธอที่มีลูกน่ารักและเชื่อฟัง เธออิจฉาที่ฉันแข็งแรง แต่ฉันกลับอิจฉาที่เธอมีรูปร่างหน้าตาดี เธออิจฉาที่ฉันสวมใส่เสื้อผ้าราคาแพง แต่ฉันกลับอิจฉาที่เธอเป็นมิตรกับทุกคน เธออิจฉาที่ฉันมีหน้าที่การงานใหญ่โต แต่ฉันกลับอิจฉาที่เธอไม่เคยโดดเดี่ยวเดียวดาย โลกที่แสนกว้างใหญ่ไม่มีอะไรที่เหมือนกันจนไม่มีข้อแตกต่าง ดูอย่างสัตว์แม้จะเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน กระต่ายตัวเล็กน่าทนุถนอม แต่วัวกลับตัวใหญ่ เหยี่ยวบินสูงเสียดฟ้า แต่นกกระจอกกลับบินต่ำร้องรำทำเพลง บางครั้งในขณะที่เรากำลังรู้สึกอิจฉาคนอื่น กลับกันคนอื่นก็กำลังอิจฉาเราอยู่ คนเราทุกคนต่างมีน้ำตาที่ต้องเช็ดด้วยตัวเอง มีทางที่ต้องเดินด้วยตัวเองด้วยกันทั้งนั้น ก่อนจะอิจฉาใคร เห็นอีกมุมของเขาหรือยัง ในขณะที่เราอิจฉาเขา อีกมุมหนึ่งที่เราไม่รู้คือ เขาก็กำลังอิจฉาเราเช่นกัน อย่าคิดน้อยเนื้อต่ำใจว่าทำไมเราไม่เหมือนเขา สิ่งที่เราไม่รู้คือ เขาก็กำลังมองมาที่เราและคิดว่าทำไมเขาไม่มีอะไรที่เหมือนเราเช่นกัน จากบทความนี้เพื่อนๆพอจะได้ข้อคิดอะไรให้กับตัวเองบ้างหรือไม่คะ ได้คำตอบให้กับตัวเองแล้วใช่ไหมคะ จงยอมรับความจริงอย่างหนึ่งให้ได้ ว่าในตัวเราทุกคนมีความอิจฉาซ่อนอยู่ในตัวทุกคน ขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ